คุณเคยประสบปัญหาหรือไม่ใช้โปรขี้หัว แต่ตัวลอยโดนจับได้โดนประเทศแบน แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ ปัญหานี้จะหมดไป เพราะเรามี
You want a misdirection, you too far gone, need an intervention. My vibe is on V, never missed attention. No, I'm always gonna kill it, better pay no attention. I'm popping off, we need a fifth dimension. Fuck around, find out, then get offended. I be getting to the money, never overspend it. I'm smart with it, you would never comprehend it. Like, okay, now I feel like it's game time. Dog, give me like a canine. Feeling my chest like a what? Feeling my chest like a baseline. I need somebody out here just to hype me up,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  hype me up. I'll take it out, you gotta hit 'em with the block. Look at me now, I live like I just won the lotto. I play it loud, yeah, this is.
เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าเซิร์ฟให้ตัวละครโหลดก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขี้เกียจนะครับ ก็ให้เรารันโปรแกรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ใส่คีย์ที่เราได้มาจากประวัติการซื้อนะครับ จะเป็นคำว่ารายละเอียดประมาณนั้น แล้วก็พอเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมให้เรากดคำว่านี่นะครับตรงนี้ แล้วก็รอนะ แค่นี้เลยครับเสร็จแล้วพอโปรแกรมหายไปก็จะไม่มีโปรแกรมทำงานเบื้องหลังแล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกบิวนะครับ ตั้งแต่บิวเก่าสุดยันบิวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่าในตอนนี้เซิร์ฟเวอร์หลายๆเซิร์ฟเวอร์ยังไม่มีการกันได้นะครับ ก็ใช้ให้สนุกครับ ขอบคุณครับ